ช่วงหลังๆนี้นะครับเราได้เห็น Huawei พยายามตีตลาด Product ใหม่ๆขึ้นมาหลายอย่างเลยนะครับจากตอนแรกๆเนี่ย Huawei เขาดังมาจาก Product พวก Network เช่นเราเตอร์ตามบ้านนะครับจนกระทั่งมามีมือถือ Huawei แล้วก็มามีพวกโน้ตบุ๊ก Huawei นะครับจนไปถึงพวกจอ Huawei หลังๆนี้ก็มีมาแล้วเช่นกันนะครับโดยก่อนหน้านี้ Huawei เขาเปิดตัวจอตัวแรกไปนะครับตัวนั้นเป็นจอในแบบพวกจอทำงานอะไรอย่างนี้นะครับทำให้พวกเกมเมอร์อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมมากับจอ gaming แล้วตัวนี้เลยก็คือ Huawei MateView GT นั่นเอง แน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นจอ gaming เนี่ยเรื่องสเปคเราก็ต้องพูดกันเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าสาย gaming ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องดูสเปคกันอยู่แล้วว่ามันแรงแค่ไหนมันมีขนาดเท่าไหร่มี refresh rate เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอันแรกเลยนะครับ pattern จอตัวนี้นะครับเป็นจอ Ultra Wide มาตรฐานในขนาด สามสิบสี่ นิ้วนะครับนั่นแปลว่า resolution ของเขาจะอยู่ที่ สามสี่สี่ศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หรือว่าเป็น ทู เค แบบ Ultra Wide นั่นเองนะครับ สเกลของเขาจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ สเกลแบบนี้จะเหมาะสมสำหรับคนที่เสพคอนเทนต์ในส่วนของพวกภาพยนตร์นะครับแต่ว่า YouTube เนี่ยจะเป็น สิบหกต่อเก้า จะมีขอบดำด้านข้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพวกเกมเนี่ยไม่ต้องซีเรียสว่าเป็น resolution หรือว่า สเกล เท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกมเนี่ยมันสามารถ render resolution ได้ตามค่า setting อยู่แล้วนะครับข้อดีของจอ Ultra Wide เลยก็คือคุณจะเห็นพื้นที่ด้านข้างได้มากกว่าเกมขับรถก็จะเห็นพวกวิวมากกว่าหรือว่าพวกเกมยิงๆกัน เอฟ พี เอส หรือว่า third person ทั้งหลายเนี่ยคุณก็จะเห็นแบบศัตรูได้มากกว่าด้วยนะครับที่สำคัญความ curve ของเขาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นะครับจะ curve กว่า หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ อยู่เล็กน้อยทำให้ถ้าคุณนั่งใกล้ๆแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน immersive หรือว่าตัวจอจะโอบล้อมคุณมากขึ้นนั่นเองรายละเอียดอื่นๆนะครับจอตัวนี้มันจะเป็น panel วี เอ นะครับแล้วก็มี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ นะครับก็จะสูงกว่าพวกจอ curve ส่วนใหญ่ตลาดเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่ สองร้อยสี่สิบ อาจจะไม่ใช่ สามร้อย สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแค่เป็นจอ Ultra Wide ทรงนี้แล้วก็ขนาดเท่านี้จอ curve แบบนี้ก็ตัวนี้อยู่ใน range ที่ค่อนข้างจะสูงกว่ามาตรฐานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันไม่ได้มี NVIDIA G-Sync หรือว่า เอ เอ็ม ดี FreeSync มาแต่อย่างใดนะครับเทคโนโลยีของเขาเขาสู้ด้วย refresh rate เพียวๆเท่านั้นแต่ข้อเสียของ Panel วี เอ เนี่ยมันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับจอ Ultra Wide แทบจะทุกตัวที่ผมจับมาจริงๆไม่แทบมันก็ทุกตัวที่ผมจับมาเลยฮะคือถ้าคุณเปิดสีเทาๆหรือว่าสีดำๆเข้มๆหรือว่าสีจัดๆอะไรก็ตามเนี่ยขอบด้านข้างเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีความด่างอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นจอ curve ทั้งหลายเนี่ยมันจะยิ่งเห็นชัดและยิ่งถ้าคุณอยู่ในห้องมืดๆแล้วเนี่ยมันจะยิ่งเห็นชัดกว่าเดิมอีกดีไซน์ของจอ สามสิบสี่ นิ้วแทบทุกแบรนด์เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งไอ้คางด้านล่างที่มีความหนาเท่านี้กรอบด้านข้างที่เป็นประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณดูกันแค่มุมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ไม่เห็นโลโก้เนี่ยอาจจะคิดว่าจอ Ultra Wide สามสิบสี่ นิ้วแทบทุกตัวออกมาจากโรงงานเดียวกันก็ได้นะครับหลักๆแล้วต่างกันแค่พวกเรื่องสีและวัสดุที่เขามาใช้ครอบกันเล็กน้อยที่เหลือก็จะเปลี่ยนขาเปลี่ยนอะไรต่างๆเพราะว่าเอาจริงๆ panel ภายในผมว่าผู้ผลิตมันก็มีอยู่ไม่กี่เจ้านะครับแล้วพวก body ต่างๆมันก็ออกมาเป็นสูตรสำเร็จของหลายๆเจ้านะครับHuaweiตัวนี้ด้านบนเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะครับแตกต่างกันแค่ไอ้ตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้เขามี soundbar มาให้ซึ่ง soundbar ตัวนี้มันจะเด่นกว่าจอตัวอื่นตรงที่เขาเน้นเรื่องคุณภาพเสียงด้วยเช่นเดียวกันนะครับภายใน soundbar เนี่ยมันไม่ได้ยาวตลอดแถบนะครับแต่ว่ามันจะมีลำโพงอยู่สองจุดนะครับตรงบริเวณนี้แล้วก็ตรงบริเวณนี้ถ้าคุณเอาไฟส่องเนี่ยจะเห็นเป็นรูกลมๆอยู่นะครับภายในของไอ้รูนี้จะมีลำโพง ห้า วัตต์ต่อข้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงเหมือนกันสำหรับลำโพงที่มันขนาดไม่ได้ใหญ่เนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับผมว่าดีนะดีกว่าจอทั่วไปอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ถามว่ามันดีสู้พวกลำโพงแยกได้ไหมเอาตรงมันก็ไม่นะครับด้วยความที่ขนาดมันใหญ่กว่าลำโพงจอก็จริงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ใหญ่เทียบเท่าไอ้พวกลำโพงแยกและพื้นที่การกระจายเสียงลำโพงมันต้องมีตู้ใช่ไหมตัวนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าลำโพงแยกเหมือนกันนะครับทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยโดยรวมแล้วมันดังแต่ว่ามันไม่ได้มีคุณภาพเท่าไหร่นะครับเสียงเบสก็ไม่ได้มีนะครับเสียงกลางเนี่ยโอเคนะแต่ว่าเสียงสูงก็ไม่มีรายละเอียดเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าคุณเอาไปฟังเพลงแบบกลางๆได้นะครับไม่หงุดหงิดแต่ว่าถ้าคุณจะเอาฟังเอารายละเอียดเอาสุนทรียภาพเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ลองคิดว่ามันเป็นลำโพงโน้ตบุ๊กนั่นแหละแต่ว่ามีขยายขนาดขึ้นมาเท่านั้นเองซึ่งความกว้างตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณวางบนโต๊ะเนี่ยคุณก็ดูด้วยนะครับพื้นที่บนโต๊ะคุณเนี่ยมันมีเหลือให้พอสำหรับไอ้ soundbar และขาตั้งตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่สามารถถอดแยกมาได้นะคุณซื้อจอตัวนี้คุณเอาขาตัวนี้ซึ่งทำหน้าที่เป็น soundbar มาด้วยเลยนะครับถ้าจะเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนขาทั้งอันแต่ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนขาเนี่ยก็เท่ากับว่าจอตัวนี้จะไม่มีลำโพงนะครับลำโพงบิวอยู่ในขาถ้าคุณถอดขาตัวนี้ออกไปนะครับไอตัวนี้มันก็จะใช้งานไม่ได้เลยมีอีกส่วนที่ผมชอบมากๆสำหรับ soundbar ตัวนี้นะครับก็คือบริเวณตรงนี้มันมีไฟ อาร์ จี บี อยู่นะครับเอฟเฟกต์เนี่ยคุณปรับได้หลากหลายเลยจากตัวไอ Control Panel ของตัวจอเขาเองนะครับเนี่ยมาในโหมดอันแรกนะครับก็จะเห็นว่า Lighting Effect เนี่ยมีเยอะมากๆให้คุณลองเล่นกันนะครับแต่มันก็ไม่ได้สามารถ customize อะไรได้แต่ถ้าคุณไปดูดีๆนะครับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆมันดูนวลตานะครับมันดูแบบไหลลื่นเป็นธรรมชาติปรับความเร็วได้ปรับสีปรับแสงอะไรได้นะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับดูดีๆนะ คุณเอานิ้ววางแล้วลากเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีบาร์สีขาวตามมาเห็นไหมตรงนี้มันคือการปรับ volume นะครับเป็นวิธีการปรับ volume จอที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วมันดีที่สุดแล้วนะครับเพราะตัวนี้มันไม่ต้องมาแบบคำคำเข้าหาเมนูปรับ volume เหมือนพวกจอทั่วไปคุณแค่เอานิ้ววางลากหรือว่าจะกดตรงไหนก็ได้เลย อย่างที่เห็นตรงนี้ ส่วนการปรับจอนะครับก็จะปรับได้แบบนี้นะครับขึ้นแล้วก็ลงนะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้สุดประมาณนี้สองฝั่งนะครับแล้วก็จะเงยหรือว่าก้มได้แบบนี้นะครับแต่ไม่สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะแต่ถ้าคุณคิดว่าการปรับแบบนี้มันไม่พอนะครับจอตัวนี้มันยังเป็น VESA Mount ร้อยคูณร้อยนะครับคุณสามารถไปหาซื้อขาแล้วก็มาเปลี่ยนขาเองได้แต่อย่าลืมนะครับว่าไอ้ลำโพงเนี่ยมาขาเหมือนที่ผมบอกไปนะครับถ้าคุณไปใช้ VESA Mount ลำโพงนี้ก็ใช้ไม่ได้เท่านั้นเองกลับมาดูในเรื่องของ panel ตัวจอบ้างนะครับตัวนี้มันรองรับขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี ทรี ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ เอส อาร์ จี บี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของความเที่ยงตรงและขอบเขตสีในตัวนี้จัดว่าดีเลยนะครับความสว่างสูงสุดทำได้ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ nit ซึ่งเป็นมาตรฐานของพวกจอแบบ indoor เรียกได้ว่าสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงก็ได้นะครับส่วน contrast เนี่ย สี่พัน ต่อหนึ่งนะครับตามสไตล์ของ panel วี เอ ที่ contrast จะจัดอยู่พอสมควรและความเที่ยงตรงสีตัวนี้เขาเคลมมาว่า Delta E เขาเนี่ยมันจะน้อยกว่า สอง นะที่สำคัญนะครับโปรไฟล์สีดั้งเดิมของเขาเนี่ยมีโปรไฟล์ พี ทรี ให้มาแล้วด้วยเช่นกันไม่ต้องไป calibrate อะไรเพิ่มเติมนะครับในขณะที่จอส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ให้โปรไฟล์ พี ทรี มาจะให้มาแค่พวก เอส อาร์ จี บี ส่วนหน้าเมนูของเขานะครับตัว control เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางใต้โลโก้ Huawei เลยนะครับเป็นแบบเหมือนจอยสติ๊กอะคือคุณกดแล้วก็โยกซ้ายขวาได้เลยนะครับเอาจริงๆนะเมนูตัวนี้ผมว่ามันคุ้นหน้าคุ้นตานะเพราะว่ามีบางแบรนด์ที่ใช้แบบออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเอามาใช้เนี่ยไม่ต้องไปปรับตัวแต่อย่างใดเพราะมันใช้ง่ายนะครับอันแรกมาดู Gaming Vision นะครับของเขาเนี่ย Game Assist เนี่ยมันมีหลายฟีเจอร์นะครับ Dark Field Control เหมือนจะเป็นพวกในเรื่องของการคุมแสงสีดำครับเพื่อเป็นการ boost ให้เห็นรายละเอียดในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ Refresh Rate ก็ปรับกันตรงนี้นะครับบอกได้ด้วยว่ามันจะมี refresh rate ใช้งานอยู่เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้มันจะขึ้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บริเวณมุมด้านบน หรือถ้าคุณไม่ค่อยสนใจ refresh rate เท่าไหร่นะครับ จริงๆเปิดทิ้งไว้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่ได้จำเป็นจะต้องดูนะครับ มาดู crosshair กันต่อนะครับ crosshair เนี่ยมันก็คือเป้าเล็งจำลองนะครับที่พวกจอ gaming หลายตัวเขามี เวลาคุณใช้ปืน สี่หก หรืออะไรอย่างเงี้ยปืน sniper ครับคุณก็ไม่มีเป้าเล็งในเกมใช่ไหมก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับอย่างที่เห็นเลยว่าเป็นการโกงอยู่พอสมควรส่วนโหมด Color นะครับก็จะมีปรับ Contrast ปรับความสว่างอุณหภูมิสีนะครับอยากจะให้เป็นสีโทนอุ่นโทนเย็นหรือว่าปรับเองก็ได้ แล้วก็ Low Blue Light ตัวนี้มันก็มีเทคโนโลยีตัดแสงสีฟ้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขามีระบบ Eye Care นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายตานะครับแต่ว่าจะแตกต่างหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้นะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่เพราะว่าจอส่วนใหญ่สมัยนี้มันก็รองรับเทคโนโลยีพวกนี้อยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ Picture นะครับ Overdrive สามารถปรับ Overdrive ได้นะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยประโยชน์อะไรหรือเปล่า Input Source เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ส่วนสุดท้าย System Setting เนี่ยคุณปรับ Volume ตรงนี้ก็ได้ ปรับ Sound Mode นะครับเขาก็จะมีโหมดให้คุณเลือกว่าคุณใช้โหมดเสียงแบบไหนนะครับ โดยรวมแล้วปรับไว้ที่ Standard อะไรผมว่าโอเคสุดนะครับ ไมโครโฟนเป็นยังไงตัวนี้มีด้วยนะครับภายในเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำ video conference ไปซื้อกล้องเพิ่ม แล้วก็คุยกันตรงนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับคุณก็ยังสามารถทำพวกวิดีโอคอลกับจอตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่า audio call อย่างเดียวก็ทำได้เลยไม่ต้องซื้อกล้องเพิ่มนะฮะ Language นะครับภาษา มีภาษาอะไรบ้างนะครับ มีภาษาไทยไหมลุ้นกันหน่อยนะฮะเลื่อนลงมา โหเยอะจริงๆนะเนี่ยแน่นอนมีภาษาไทยด้วยจัดว่าเจ๋งครับแต่ว่าฟอนต์ของภาษาไทยเนี่ยอาจจะอ่านยากสักนิดนึงนะครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหล่ง Input เนี่ยพอมีสระแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแต่อย่าไปจับผิดอย่าไปซีเรียสเขามากเลยเพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วถูกไหมใช้ก็เอาจริงภาษาอังกฤษมันก็เป็นคำศัพท์ที่ไม่ได้ยากอยู่แล้วอะด้านหลังของตัวจอนะครับอันนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับเป็นวัสดุที่มันไม่ได้ดูหรูหราครับแต่ว่ามันทนทานนะเพราะว่ามันเป็นรอยขีดข่วนยากเป็นรอยนิ้วมือยากแล้วก็ไม่อมฝุ่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับโลโก้ Huawei หลาๆตรงนี้เลยแล้วก็กลมๆตรงนี้ผมนึกว่ามันจะมีไฟ อาร์ จี บี นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีมาแต่อย่างใดนะครับการถอดขาตัวนี้ไม่ได้ยากนะครับถอดหรือติดตั้งคุณก็แค่เอามันเกี่ยวลงไปหรือว่าปลดตรงนี้ด้วยไอ้คันโยกตรงนี้มันก็หลุดออกมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยคุณจะไม่เห็นว่ามีพอร์ต ไอ โอ อะไรเลยนะครับเพราะว่ามันซ่อนอยู่ภายในบริเวณเนี้ย ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าฝาปิดของมันเนี่ยมันปิดได้แบบง่ายๆเลยนะครับปกติเวลาผมประกอบจอเนี่ยผมจะรำคาญมากเพราะไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยมันต้องบิดเอียงนู่นเอียงนี่กว่าจะลงล็อกแต่ตัวเนี้ยเหมือนเป็นแม่เหล็กมั้งเพราะว่าถ้าคุณเอาไปแบบจ่อใกล้ๆเนี่ย มันก็ดูดเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยถือเป็นการประกอบจอที่ง่ายมากๆครับตัวนี้ส่วน ไอ โอ ทั้งหลายนะครับก็จะเห็นว่ามีช่อง power ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองช่องนะครับแล้วก็ DisplayPort ฝั่งนี้กับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ช่อง Audio Backhaul ออกมานะครับเวลาคุณจะเสียบหูฟังก็เสียบช่องนี้ได้นะครับ เอาจริงๆนะจอตัวนี้แปลกกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าคุณจะเห็นว่า power มันเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเป็นเหมือนของโน้ตบุ๊กเลยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก Type C เนี่ยคุณเอาไปชาร์จได้ใช้ที่ชาร์จร่วมมือถือได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นจอแล้วเนี่ยเป็น Type C มันก็เสียบคาอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็น peace of mind ซื้อใจผมได้เล็กๆเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสาวก ยู เอส บี C เหลือเกินอะไรที่มันเป็น ยู เอส บี C เนี่ยผมมักจะชอบนะครับตัวนี้ก็เลยให้มาถึงแม้ประโยชน์จะไม่ค่อยมีก็ตามนะครับและอีกอย่างนึงเลยก็คือไอ้ ยู เอส บี C ฝั่งนี้มันเป็น DisplayPort Mode นะครับเพราะฉะนั้นพวกโน้ตบุ๊กใหม่ๆที่เป็น Ultrabook ทั้งหลายที่มันไม่ได้มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า DisplayPort อะไรเนี่ยคุณเสียบช่องนี้เข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันชาร์จกลับเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเวลาผมเสียบเข้าไปในช่อง Thunderbolt ของโน้ตบุ๊กตัวอื่นแล้วเนี่ยมันขึ้นว่าชาร์จแต่ว่าเป็นเครื่องหมายตกใจดูจากทรงแล้วมันน่าจะแทบไม่ได้ชาร์จเลยด้วยซ้ำสุดท้ายเลยนะครับไม่พูดไม่ได้ก็คงจะเป็นเรื่องของราคานะครับตัวนี้ในไทยขายที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ว่าเห็นว่าช่วงแรกๆที่เขาขายมีของแถมด้วยนะครับถ้าคุณซื้อที่ Huawei Experience Store นะคุณจะได้แถม Gaming Mouse Razer Basilisk หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทตัวหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าคุณซื้อผ่าน Huawei Store แล้วก็ร้านจะเป็นทางการของ Huawei ทั้ง เจ ดี Central Lazada แล้วก็ Shopee เนี่ยคุณจะได้ Huawei FreeBuds สาม ไอ นะครับซึ่งเป็นหูฟัง True Wireless ของเขานะครับก็แล้วแต่นะว่าคุณอยากได้ของแถมแบบไหนทีนี้แล้วไอ้ราคา หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน เนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าจอตัวนี้ไม่ใช่จอ Ultra Wide สามสิบสี่นิ้วที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เน้นตรงนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นราคาที่มาตรฐานแต่ว่าสเปคอาจจะดีกว่าคู่แข่งอยู่เล็กน้อยก็ว่าได้นะครับดีกว่าในส่วนของอะไรนะครับในส่วนของฟีเจอร์อย่างเช่นพวก soundbar อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัว panel อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เด่นกว่าชาวบ้านเท่าไหร่เพราะว่า panel จริงๆมันก็ ใกล้เคียงกันเกือบทุกรุ่นนะครับ Contrast ของ Panel วี เอ ตัวนี้มันก็จัดจ้านนั่นแหละครับ แต่ว่าโดยรวม Content เอช ดี อาร์ ถ้าคุณจะเอามาใช้บนจอตัวนี้มันรองรับนะ แต่ว่าก็มีไว้งั้นนะครับ มีไปก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจอ เอช ดี อาร์ ที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ยผมมองว่าต้องเป็นพวกจอ เอช ดี อาร์ สิบ หรือ เอช ดี อาร์ พัน ที่มันเป็นแบบ local dimming นะครับ แต่ว่าไอ้พวกนั้นราคามันก็โดดไปไกลนะครับ เรียกได้ว่าคือมีมาให้คุณเปิดแล้วก็อาจจะดูดีกว่าเดิมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เรื่องความเบลอของภาพเนี่ยถ้าคุณสะบัดเมาส์ไวๆตัวนี้ก็อาจจะมีมาบ้างนะครับ แล้วการฉีกการขาดของภาพก็อาจจะมีเล็กน้อย เพราะว่าเขาไม่ได้มีทั้ง FreeSync ไม่ได้มี G-Sync นะครับ แต่ถ้าคนทั่วๆไปเล่นเกมแบบไม่จับผิดจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ยังถือว่าใช้งานได้โดยที่ไม่หงุดหงิดอยู่